ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับเล่นคอนเสิร์ตแล้วเรียบร้อยหลังจากพักผ่อนแล้วสิกลับบ้านแล้วแต่ว่า มนุษย์เมีย ตอนนี้มัน แต่งตัวโดนโพดโดนโพดพี่น้องครับจะเป็นแต่งโดนแต่งหน้าเฮ้ย ยิงแขวเอียงซ้ายเอียงขวาตีหน้าตีหลังตีตาใส่กระจกอยู่หั่นล่ะครับผมเรียบร้อยเสื้อบางตัวสุดบางตัวเบิ่งเบิ่งพี่น้องมันซื้อมาใส่เองบ่ได้จักมันสิซื้อมาเฮ็ดอีหยังนะครับผมใส่มาก็ยากหมู่มัดแขนก็บ่ได้มัดแขนให้ข่อยแน่ เฮ้ย เบิ่งเบิ่งบ่แล้วดอกพี่น้องครับบ่แล้วบ่ทั่วจักเทื่อหลังจากมัดแขนแล้วก็ รูดซิปข้างหลังให้ข่อยแน่เฮ้ยสุดอีหยังมันคือยากคือซ่าแต่พี่น้องครับบัดยามอยากเข้าห้องน้ำห้องในมันสิเฮ็ดจังไดยามใส่อยู่ผู้เดียวมันสิเฮ็ดจังไดพี่น้อง นะครับผมแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม นั่งท่าชั่วโมงนึงแล้วแต่งตัวบ่ทันแล้ว หวีผมวับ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 ชั่วโมงนึงผ่านไป เหมือนเดิมโอ้ยถามบ่ไหวดอกเด้อแนวนี้ง่วงนอนแล้วขอไปนอนถ่าก่อนเด้อ งีบถ่าดีกว่า จักคราวนึง มันก็บ่ไหวได้แบบนี้ก็สิดนปานนี้แต่งตัวจักสิเป็นโอ้ยมันอิหยังแน่พี่น้องครับครีมก็บ่จักทาอิหยังแน่นอนตื่นขึ้นมาแล้วว่ามันสิแล้วแล้วบ่ทันแล้วเก็บของก่อน เก็บของก่อนเด้อเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนมันสิลืม ไปเก็บของในห้องน้ำหน่อยเด้อนั่น ใส่เฮาไปเก็บของอีกพี่น้องครับไปเก็บของในห้องน้ำ ไปเก็บเครื่องใช้เครื่องสอยในห้องน้ำเข้ามาแล้วนะครับผม สังเกตเบิ่ง ก็มีแต่ของเธอนั่นล่ะนะครับของผมบ่ค่อยมีอีหยังจักอย่าง แต่ว่ามาเจออันอะจะ เฮ้ย นี่มันคืออะไร นี่มันคืออะไร นี่มันฟันปลอม เฮ้ย เมียข่อยใส่ฟันปลอมพี่น้อง เมียข่อยใส่แขวปลอม เอ้ย เมียข่อยใส่แขวปลอม มึงสงสัย ต้องไปถามมึงให้ได้ เดี๋ยวจักหน่อยนี่ล่ะ ออกจากห้องน้ำนี่ล่ะ เฮ้ยแต่ว่ามันใส่แบบไหนวะ ใส่ข้างล่างหรือข้างบน ปึ๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะ เฮ้ย ใส่เฮ้ยบ่แม่นแล้ว เฮ้ยอีหยังกลมๆน้อยๆนี่ เวลาเขามาห้องน้ำมันเอาขนมเขามากินนำเฮ้ยนี่ของข่อยนี่มีอันเดียวนี่แปรงสีฟันอันเดียว ใส่อ้าปากยิงแขวอ้าปากอะ ใส่แขวปลอมก็ยังบ่แม่นแขวปลอม ถึงคิวต้องเก็บเครื่องสำอางให้ร่อนแล้ว1 2 3ครีมอันนี้ก็ครีมเฮ้ยลืมปิดฝา ครีม อันนี้ก็ของเธอป๊าดมันเอาไปกองไว้หม่องใดของหน้ามันวะ มันเอาไปกองไว้หม่องใดอันนี้ก็โอบ เอาไว้ถ้าโอบเข้าไปครีมครีม ครีม ว้ายจักเป็นอีหยังแน่พี่น้องครับหลายโพดหลายโพมันเอาไปกองไว้หม่องใดมันเอาไปโปะไว้หม่องใดพี่น้องครับนี่เบิ่ง มันเอาไปแลดไว้หม่องใดแน่ โอ้ย แบบนี้ก็บ่ไหว บักหลวงบักหลายมีแต่ของเธออย่างเดียว อันของผมนี่มีอันเดียว มีอันเดียวนี่พี่น้องครับ ครีมอันเดียวนี่ละ อันนี้ของเด่นชัยนะครับ ปิดกระเป๋าแล้วเรียบร้อย แล้วเราพร้อมกลับบ้านแล้วพี่น้องครับ บ๊ายบายพี่น้องครับ เจอกันที่อุบลนะฮะ